พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์เป็นเรื่องราวอันน่าสนใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับการรุ่งเรืองและการล่มสลายของอาณาจักรของโซโลมอน หลังจากการตายของดาวิดโซโลมอนได้ขึ้นครองบัลลังก์และแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้า โดยพระเมตตาของพระเจ้าพระองค์ให้โซโลมอนมีสติปัญญาและความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่มีใครเทียบได้ ภายใต้รัชสมัยของโซโลมอน พระวิหารอันโออาตระการถูกสร้างขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม กลายเป็นสัญลักษณ์ของการประทับอยู่ของพระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์ ขณะที่อาณาจักรกำลังรุ่งเรืองขึ้น พระทัยของโซโลมอนค่อยๆหันไปจากพระเจ้า เขาแต่งงานกับหญิงต่างชาติหลายต่อหลายคน หญิงเหล่านั้นทำให้จิตใจของเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า หันไปหารูปเคารพ ซึ่งทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยและนำไปสู่การแตกแยกของอาณาจักรตามมา ในที่สุดอาณาจักรก็ถูกแบ่งแยกออกเป็นอาณาจักรทางเหนือและทางใต้ ทั้งสองอาณาจักรมีกษัตริย์ของตนเองปกครองเรื่อยมา พระเจ้าทรงใช้ผู้เผยพระวจนะอย่างเอลียา เอลิชา เพื่อเผยให้เห็นถึงความบาปของคนอิสราเอล และเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้า พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์เตือนเราถึงความสำคัญของการแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้า และการดำเนินชีวิตตามคำสั่งของพระองค์ ความเจริญรุ่งเรืองไม่ควรทำให้เราลืมพระองค์ผู้ทรงอวยพรเรา ความล้มเหลวของโซโลมอนเป็นเรื่องราวเตือนใจถึงอันตรายของการประนีประนอมกับบาป และการหันเหความสนใจออกจากพระเจ้า ให้เรารักษาใจของเราให้ยังคงสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าอยู่ตลอดไป เรื่องราวของผู้เผยพระวจนะและกษัตริย์ทั้งหลายได้ท้าทายเราให้ฟังคำเตือนของพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์พระเจ้าส่งผู้เผยพระวจนะมาชี้ทางและแก้ไขคนของพระองค์ ในทุกวันนี้พระเจ้าได้ส่งพระวจนะของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อมาชี้นำทางและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ขอให้เราเรียนรู้จากทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวของอาณาจักรของโซโลมอน ให้เราแสวงหาสติปัญญาจากพระเจ้า ซื่อสัตย์ต่อพระวจนะของพระองค์ และรักษาใจของเราให้จดจ่ออยู่กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ให้เราวางใจในพระเจ้าว่าแผนการของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับเรานั้นยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ขอพระเจ้าผู้ทรงครอบครองและควบคุมทุกสิ่งอวยพระพรคุณครับ